สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงชายแดนเสียงตชดออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงตำรวจตระเวนชายแดนระบบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร นำเรื่องราวสาระดีมีประโยชน์มาฝากตอนพี่น้องเฮาอีกเช่นเคยเสียงชายแดนตำรวจป่าผู้ภักดีนักรบตำรวจ รายการของเฮากับแบ่งเป็นหาช่วงที่สำคัญนำกันหนึ่งภาพเก่าเล่าความหลัง สอง เสียงชายแดนเสียงธรรมตำรวจป่าสามตระเวนข่าวชาวตชดสี่ข่าวทั่วทิศที่ทั่วไทยและก็ช่วงที่หาเห็ดอยู่เห็ดกิน เงินทองของมายาข้าวปลาคือของจริงอย่าลืมช่วยกันกดติดตาม Facebook เสียงชายแดนแฟนเพจนะครับ Facebook เสียงชายแดนแฟนเพจเราเข้าไปที่ Facebook นะครับเราก็พิมพ์คำว่าเสียงชายแดนนะครับเสียงชายแดนตำรวจป่าเสียงชายแดนแฟนเพจไปเจอกันอยู่ที่นั่นเรามีข่าวใหม่ให้ทุกวันพันตำรวจเอกรินวัฒน์ผู้วัฒนติการผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ยี่สิบสอง มอบหมายภารกิจหน้าที่การงานให้ผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยเว้าจากภาษาอีสานเหตุบ้านการเมืองมาเล่าสู่กันฟังนะครับผ่านรายการเสียงชายแดน มื้อนี้กามาถึงช่วง หยิบภาพเก่าเล่าความหลัง ผมหยิบภาพมาจากจังหวัดอุบลราชธานีเป็นภาพเก่าไปเบิ่งประวัติการก่อสร้างเมือง อุบลราชธานีครับหลังจากที่ฟังทางยโสธรศรีสะเกษอำนาจเจริญจบไปแล้วครับมื้อนี้กา ย้อนรอยถอยหลังไปที่จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งแต่ก่อนสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ ในสมัยก่อนกรุงรัตนโกสินทร์ดินแดนอันเป็นที่ตั้งของเมือง หรือว่าจังหวัดอุบลราชธานี และก็จังหวัดใกล้เคียงในปัจจุบันนี่แหละครับ ได้มีกลุ่มชน มาตั้งหลักแหล่งทำมาหากินอยู่ประปรายบางแล้ว ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ที่สืบเสื้อสายมาจากทางขอม หรือเอิ่นในกันว่ามาจากพวกข้าพวกสวยเขมร กวย ในราวพุทธศตวรรษที่ยี่สิบ ได้เกิดการแย่งชิงราชสมบัติในกรุงศรีสัตนาคณหต หรือว่าเวียงจันทน์ ไพร่บ้านเมืองพ้นต่างอพยพหลบหลีกหนีภัยสงครามข้ามแม่น้ำโขงมาทางฝั่งตะวันตก และก็ได้มาตั้งหลักปักแหล่งทำมาหากินอยู่ตามบริเวณพื้นที่แถวจังหวัดร้อยเอ็ดและก็จังหวัดใกล้เคียง ในปัจจุบันนี่แหละนะครับ เรื่อยลงไปจนฮอดพูนเมืองนครจำปาสัก โดยแยกย้ายกัน ตั้งบ้านตั้งเมือง ร่วมกันเป็นกลุ่มน้อยๆอยู่ในท้องที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์และก็ปลอดภัย บุคคลผู้ที่เป็นที่เคารพนับถือและก็เป็นหัวหน้ากลุ่มชน จะได้ยกย่องนับถือยอมรับให้เป็นหัวหน้าผู้ปกครองเมืองดูแลไพร่พล ให้เป็นที่ ยอมรับนับหน้าถือตาอยู่เย็นเป็นสุข และก็นำพ้นจากการรุกรานของฝ่ายกรุงศรีสัตนาคณหุน นั่นคือเรื่องราวของการอพยพเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาท้องที่ในจังหวัดอุบลของเฮา ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ตอนนั้นกรุงศรีอยุธยา กรุงศรีอยุธยากำลัง สิเสียให้แก่พม่า ได้เกิดสงครามกลางเมืองเพื่อแย่งชิงราชสมบัติ ในกรุงศรีสัตนาคณหตอีกเทื่อหนึ่ง ทั้งนี้ครับ พระเจ้าองค์ลอผู้ครองกรุงศรี สัตนาคณหตก็ถึงแก่กรรม โดยบ่มีราชโอรส มาสืบราชสมบัติ แสนท้าวพญาหน้าวอและกะ นายตา จังได้พร้อมใจกัน อัญเชิญกุมารองค์ที่หนึ่งในจำนวนสององค์ที่สืบเสื้อสายมาจากพระเจ้ากรุงศรีสัตนาคณหต องค์ก่อนนะ และก็ได้ลบหนีภัยการเมือง มาอยู่กับนายวอนายตา เมื่อคราวพระเจ้าองค์ลอยกกำลังกองทัพ มาจับพญาแสนเมืองขาทิ่มเสีย เมื่อปี สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นครองกรุงศรีสัตนคณหต ทรงพระนามว่าพระเจ้าสิริบุญสาร เมื่อพระเจ้าสิริบุญสารครองกรุงศรีสัตนคณหต พระองค์ทรงแต่งตั้งราชกุมารผู้อนุชานี่เป็นพระมหาอุปราช พร้อมทั้งทรงแต่งตั้งนายวอนายตาเป็นเสนาบดี ให้มีบรรดาศักดิ์เป็นพระ เป็นผลให้พระวอพระตาเกิดความ โทมนัสเป็นอย่างยิ่ง เรื่องราวจะเป็นจังไดไว้มื้ออื่นค่อยมาพ้อกันอีกเทื่อหนึ่ง สู่ช่วงที่สองจากทางรายการนะครับ ช่วงที่สองกะมาให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ในการทำงานทำการเป็นพ่อบ้านแม่เรือน ลูกๆหลานๆทั้งหลายนะครับมาตุ่มมาโฮมกันมาให้กำลังใจกันช่วงข้อคิดสะกิดใจเสียงธรรมจากตำรวจป่าตำรวจตระเวนชายแดน มื้อนี้ก็บอกว่าความสุขอยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอกครับ ความสุขอยู่ที่ใจ อะไรที่เราทำไปแล้วเราเห็นแล้วทำแล้วมันเป็นทุกข์ ก็อย่าไปดู นะครับ เราเห็นแล้วมันเป็นทุกข์ก็อย่าไปดู อย่างนี้สิละครับ อะไรที่เรารับรู้แล้วมันทำให้เราเสียใจเราก็อย่าไปสนใจ โอ้อันนี้ก็บ่ดีอันนั้นก็บ่ดีอ่าไปไปไปซะก่อนนะครับอย่าเก็บมาใส่ใจเลย ไม่ว่าอะไร ไม่ว่าใครหรือสิ่งใด ที่ทำให้เราไม่สบายใจก็อดทนไว้ อดทนไว้ ความสุขล้วนๆล้วนอยู่ที่เรากำหนดเองนะครับ บางคนมีความสุขแต่ไม่มีความรัก บางคนมีคนรักแต่ไม่มีความสุข บางคนมีร้อยล้านแต่ก็ยังทุกข์อยู่ แล้วความสุขนั้นหาได้จากที่ใด เพราะความสุขอยู่ที่ใจ ไม่ได้อยู่ที่ใคร แล้วก็ใครเป็นคนกำหนดให้เรา ฉะนั้นแล้วครับจงค้นหาความสุขของตัวเองให้เจอมันอยู่ที่ใจนะขอรับ มาพูดถึงเรื่องทรัพย์สินของมนุษย์คือการคิดดี ความคิดก็เป็นทรัพย์เหมือนกันนะครับ หากมนุษย์คิดดีแล้วก็ทำดีต่อกันไม่เบียดเบียนกัน ยืนอยู่บนความยุติธรรม มีคุณธรรมมีน้ำใจ สังคมโลก ย่อมมีแต่ความสุข ไม่มีความขัดแย้ง ไม่มีสงคราม สิ่งเหล่านี้ถือเป็นทรัพย์สินที่ มีใช้ไม่มีวันหมด แล้วก็ไม่มีต้นทุน ซึ่งทุกคนสามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวของเราเอง จากการเป็นคนดีนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของทรัพย์สิน ที่มนุษย์พึงมีพึงได้พึงใช้กันอยู่ทุกวันนี้แต่บางคนก็ใช้ความคิดไปในทางที่ไม่ดีก็ขอให้คิดดีทำดี เพราะทรัพย์สินสิ่งนี้มีติดตัวเราไปจนตาย ให้ทุกคนนะครับปรับตัวแล้วนำมาใช้ เป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นนั่นแหละครับคือเราได้ใช้ทรัพย์สินของเราที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นที่สุดแล้วนะขอรับ มาถึงเรื่องนี้ครับที่บอกว่าเก่งแต่ไม่กร่าง ส่วนมากคนเก่งก็จะกร่าง คนดีมีความสามารถมีคุณธรรมมีจริยธรรมเนี่ย ไม่ว่าเขาจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือมีอำนาจวาสนาเพียงใด เขาก็ไม่ได้ทำตนกร่าง เย่อหยิ่งยโสโอหัง แบ่งพรรคแบ่งพวกหรือว่าไปข่มเหงคนอื่น ผู้ที่ยิ่งเก่งและก็ยิ่งถ่อมตนเนี่ย จะทำให้มีคนรัก มีคนเคารพนับถือ มีคนให้เกียรติ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็สบายใจ อุ่นใจและก็รู้สึกปลอดภัยอีกด้วย ผู้คนที่พบเจอเขาก็จะมีแต่รอยยิ้มให้เสมอ ไม่ต้องระวังว่าจะมีใครมาคอยปรองร้ายเรา นั่นแหละครับคือคนเก่ง คนเก่งอย่าไปกลาง ถ้ากลางแล้วไม่มีมิตรแต่เราจะได้ศัตรู ก็ขอฝากให้ทุกท่านทุกคนนะครับ การที่เรามีคนรัก การที่เรามีคนนับหน้าถือตา มีคนให้เกียรติ ถือว่าดีที่สุดแล้วนะครับ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่ยืนอยู่ในจุดนั้นได้ ก็เพราะว่าเรามีความดี มีความสามารถ มีศีลธรรม มีคุณธรรม เราจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ หรือไม่ประสบผลสำเร็จ แต่ถ้าคุณเก่งขอร้องนะครับ อย่ากร่างก็พอใจแล้ว ขอบคุณมากครับ เข้าสู่ช่วงตระเวนข่าวชาวตชด พี่ๆน้องๆชาวตชดนะครับ จะพาท่านไปเรียนรู้เรื่องราวนโยบายจากทางรัฐบาล เกี่ยวกับการช่วยเหลือโควิดในครั้งนี้ รัฐบาลทุ่มสุดตัว ล่าสุดนะครับ สั่งด่วนให้รองนายกฝ่ายเศรษฐกิจ และรัฐมนตรีการคลัง ร่วมกันคิดหามาตรการช่วยเหลือประชาชนจำนวน สี่สิบ ล้านคน เสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างรวดเร็วทันใจ แต่เนื่องจากว่าโควิดรอบสองเนี่ย ทางรัฐบาลก็ได้ใช้มาตรการในการล็อกดาวน์ปิดประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ รอบนี้ไม่ได้ใช้ล็อกดาวน์ปิดประเทศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นแล้วครับมาตรการเยียวยาพี่น้องประชาชนรอบนี้รัฐบาลจะไม่แจกแบบเดิมอีกแล้วนะ แต่จะแจกแบบเป็นกลุ่มไป เฉพาะผู้ที่ได้รับผลกระทบจริงๆ ถ้าล็อกดาวน์ทั้งประเทศก็ต้องแจกทั้งประเทศ เพราะไม่ได้ทำงานทำการไม่ได้ค้าขายนะครับ การค้าการขายก็หยุดชะงักไป แต่ครั้งนี้ไม่ได้ล็อก ก็จะแจกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไป ครั้งที่ผ่านมานะครับ ทางรัฐบาลใช้เงินกู้หนึ่งล้านล้านบาท นำมาแจกให้ในช่วงโควิดระบาดรอบแรก แบบดาวกระจาย เริ่มจากมาตรการเราไม่ทิ้งกัน อันนี้ก็แจกเงินค่าครองชีพคนละ ห้าพัน บาทติดต่อกัน สาม เดือน ให้พี่น้องประชาชนจำนวน สิบหก ล้านคน เรียกว่าอัดฉีดเยียวยาพี่น้องเกษตรอีก สิบ ล้าน สิบ ล้านคนนะครับ แล้วก็ให้กลุ่มเปราะบางที่ตกสำรวจอีก หก ล้านคน เติมเงินเพิ่มพิเศษ ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกคนละ สามพัน บาท อีก สิบสี่ ล้านคน รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะครับรัฐบาลก็ใช้เงินกู้ ไปกว่า สามแสนล้านบาท มีประชาชนได้รับเงินจากการแจกครั้งนั้นทั้งหมด สี่สิบหก ล้านคนนะครับ ชี้ว่ารัฐบาลยังเหลือวงเงินกู้พร้อมแจก ราว สองแสนล้านบาท บวกงบกลางฉุกเฉินที่กันไว้เผื่อเหลือเผื่อขาดอีก หนึ่งแสนล้านบาทก็เท่ากับว่ารัฐบาลยังเหลือเงินที่จะมอบให้อีกนะครับสองรอบ ไม่เกิน สามแสนล้านบาท แต่เนื่องจากโควิดรอบนี้มีแนวโน้มจะลากยาว รัฐบาลจึงจะต้องเพลาๆการแจก <laughs> ไม่ได้แจกสะบั้นหั่นแหลกแล้วครับ โครงการเราไม่ทิ้งกันที่เคยแจกบึ้มๆเดือนละ ห้าพัน นะครับรอบนี้อาจจะต้องพักไว้ชั่วคราว หรือถ้าจะแจกรอบสองก็ต้องลดจำนวนเงินแจกลงไป ลดจำนวนผู้รับเงินแจกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าสองมาตรการนี้นะครับที่ท่านนายกนะครับ และก็ทางรัฐบาลเนี่ย ทางรัฐบาลก็ยืนยันว่าจะนำมาแจกอย่างแน่นอน หนึ่ง โครงการคนละครึ่งขยายเพิ่มรอบพิเศษ สาม เดือนนะครับ สอง โครงการเติมเงินใส่บัตรคนจน สิบสี่ ล้านคนเนี่ย น่าจะมาอีกครับ ส่วนโครงการขยายเวลาพักชำระหนี้จะมีหรือไม่ยังก้ำก้ำกึ่งกึ่งอยู่นะครับ ยังไม่ได้มีผลสรุปออกมาโครงการพักหนี้ สรุปว่ารอบนี้ทางรัฐบาลเตรียม นำมาแจกอีกก้อนโตเลยทีเดียว แต่จะแจกตรงไหนแจกเท่าไหร่ แจกอย่างไรก็ขอเวลาอีกสักนิดนะครับ ตอนนี้ ทางคณะรัฐมนตรีผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหลาย กำลังหามาตรการและก็ตัดสินใจ ก็คงไม่เกินอีกเจ็ดวันนะครับคงจะได้เข้าลางแห่งการนำเงินมาแจกในครั้งนี้โควิดรอบสองนะครับ มาถึงเรื่องจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งครับผม ไปดูการจัดงานวันเด็กกรมอนามัยแนะจัดงานกิจกรรมวันเด็กที่บ้านทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัว หลีกเลี่ยงพาเด็กไปเที่ยวในพื้นที่เสี่ยง หากมีความจำเป็นก็ให้สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง มันพาเด็กล้างมือนะครับ นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนยิ่งเจริญชัยอธิบดีอนามัย กรมอนามัยนะครับบอกว่าการจัดงานวันเด็กแห่งชาติในปีนี้ ตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด ได้กำหนดให้พื้นที่ควบคุมสูงสุดเป็นพื้นที่สีแดง ยี่สิบแปด จังหวัด ห้ามจัดกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาด ส่วนพื้นที่จังหวัดควบคุมสีส้มอีก สิบเอ็ด จังหวัด และพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดก็คือสีเหลือง สามสิบแปด จังหวัด ขอความร่วมมือมางดจัดกิจกรรมในพื้นที่ ไม่ให้มีการจัดกิจกรรมที่มีคนจำนวนมากทุกรูปแบบ หากต้องการให้เด็กทำกิจกรรมในวันเด็กนะครับ ทุกครอบครัวก็สามารถสร้างความสุขในวันเด็กให้กับลูกกับหลานได้ เช่นว่าการออกกำลังกายที่บ้านรวมกัน ส่งเสริมให้เด็กมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็น และก็ลงมือทำด้วยตนเองที่เสริมสร้างความผูกพันในครอบครัว แต่หากจำเป็นต้องพาเด็กเดินทางไปยังที่สาธารณะ ไปที่อื่นที่มีผู้คนหนาแน่น เช่นว่าสวนสาธารณะห้างสรรพสินค้า หรือแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ขอให้ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ด้วยการสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ให้กับเด็กด้วย ตัวเองก็ต้องมีด้วยนะครับ ทุกครั้งที่ออกจากบ้านต้องเรียบร้อย ที่สำคัญก็คือการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล พาลูกพาหลานตัวเองด้วยนะครับ ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำสบู่ หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ รวมถึงการกินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ ใช้ช้อนกลาง ส่วนตัวทุกครั้งนะครับที่ตักอาหาร นอกจากนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่รักทั้งหลายนะครับ ต้องลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มไทยชนะทุกครั้ง ที่ใช้บริการสถานที่สาธารณะ และก็ช่วยกันดูแลเด็ก ไม่ให้สัมผัสจุดที่เสี่ยงนะครับ เช่นว่าห้องน้ำลูกบิดประตูราวบันได บันไดเลื่อน ลิฟต์ รถสาธารณะอะไรพวกนี้นะครับ ที่เราไปใช้บริการก็พยายามบอกลูกบอกหลานไว้ด้วย งานวันเด็กปีนี้นะครับ งดกิจกรรม งดการจัดกิจกรรมนะครับ ให้มาจัดเล็กๆในครอบครัวของเราเอง ขอบคุณมากครับ ช่วยกันดูแลเด็กนะ มาถึงอีกภาพข่าวหนึ่งนะครับ ที่เป็นข่าวหน้าหนึ่งในวันนี้ ศาลสั่งจำคุก สิบสี่ วันผีพนัน มั่วสุมเปิดบ่อนเล่น การพนันเย้ยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย ต่อคำสั่ง หรือ ประกาศ แล้วก็นำตัวส่งเรือนจำกักขัง หลังพ่อเมืองสั่งจับเอง ย้ำทุกคนต้องปฏิบัติตามมาตรการนี้นะครับ จากกรณีนายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม สั่งให้กำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเมืองนครพนมเข้าจับกุมเซียนพนันลักลอบเล่นพนันบ่อนไพ่ในบ้านพักหลังหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองนครพนมสามารถจับกุมเซียนพนันได้สิบราย พร้อมอุปกรณ์การพนันหลายอย่าง หลายรายการควบคุมตัวมาสอบสวนดำเนินคดี เมื่อวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมาโดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ได้กำชับเข้มงวดให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีโดยเด็ดขาดเพราะถือว่าฝ่าฝืน เพราะถือว่าเย้ยกฎหมายในช่วงมาตรการควบคุมโรคโควิด ล่าสุดเจ้าพนักงานสถานีตำรวจภูธรเมืองนครพนม ได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสิบคนส่งฟ้องศาล ในข้อหาร่วมกันเล่นการพนันไพ่ต่างๆไพ่คอยคู่ พนันเอาทรัพย์สินโดยไม่ได้รับอนุญาต สอง ร่วมกันชุมนุมทำกิจกรรมหรือมั่วสุมกันในลักษณะที่เสี่ยงต่อการแพร่กระจายของเชื้อโรคณที่ใดๆ อันเป็นการฝ่าฝืนต่อพระราชกำหนด ในสถานการณ์ฉุกเฉินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยศาลจังหวัดนครพนมพิจารณาตามคำฟ้องของพนักงานสอบสวนเห็นว่าจำเลยทั้งสิบคนมีความผิดตามพรกฉุกเฉินจึงพิพากษาให้จำคุกสิบสี่วันนะครับ มาถึงช่วงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับ เชิญชวนพี่น้องของเฮานะครับมาปลูกมาสร้าง รอบหัวรอบสวนหัวไห่ปลายหน้า เฮาลูกอีสานล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มื้อนี้ นำเรื่องราวของการปลูกผักหน้าหนาว มาเล่าสู่กันฟัง มาเชิญชวนทุกท่านแหละครับไปปลูกเนาะ การปลูกพืชที่ดีต้องดูที่ฤดูกาลด้วยนะครับว่าเหมาะกับปลูกพืชชนิดใด อย่างเช่นว่าฤดูหนาวที่มีความชื้นในอากาศมากก็ต้องหาพืชที่เจริญเติบโตได้ดีในสภาพอากาศแบบฤดูหนาวมาปลูก ถึงจะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีรวมถึงผลผลิตก็มีคุณภาพด้วย คุณแม่จดไว้เลยนะครับ ฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวเราจะปลูกอะไรกันแน่ ฤดูร้อนควรจะปลูกพืชผักที่สามารถทนต่ออุณหภูมิของความร้อนสูง และความแห้งแล้งได้ดี ปลูกพืชผักสวนครัวอย่างเช่นว่าผักชีนะครับผักบุ้งจีนเนี่ยแตงกวากวางตุ้งได้เลย อันนี้เขาทนต่อความร้อนได้ ชอบร้อน ปลูกง่ายที่สุดกับผักซี่นะครับผักบุ้งจีนเท่านี้ละ สองครับฤดูฝน ควรปลูกพืชที่ชอบน้ำมาก ชอบความชื้นเช่นว่าคะน้าหอมแดงผักขม บักบวบมะเขือยาวมูนี่แหละนะครับได้เลยนะครับพืชที่ชอบน้ำ ส่วนฤดูหนาวครับ ฤดูหนาวนี่ อากาศค่อนข้างเย็นนะเห็นไหมครับตอนเช้าน้ำหมอกตก ควรหาพืชที่ชอบการเย็นและก็แห้ง หนาวก็จริงครับเย็นก็จริงน้ำหมอกตกก็จริงครับแต่ลมมามันแห้ง ได้มะเขือครับดีที่สุดครับมะเขือเทศนะครับ กะหล่ำปลีกระเทียมขึ้นชายกุ้ยชาย นี่ครับได้เลยได้เลยนะครับอันนี้คือ พืชผักสวนครัว ฤดูฝนนะครับ ส่วนช่วงปลายฝนน่ะฝนมันตกมากนะครับประมาณเดือนสิงหาคมตุลาคมนี่แหละครับ ปลูกอะไรดีแหละครับ เอา <laughs> ฝนเล็งแหละครับบานนี่ เดี๋ยวก็จะได้เกี่ยวเข่าแล้วเนาะ ก็ต้องปลูกผักชีลาวนี่แหละครับ เตรียมใส่ต้มปลาแหละ ผักชีลาวผักโขมกุ้ยช่ายกวางตุ้งผักกาดขาวคะน้าหอมแบ่งหอมแดง มันแก้วมันเทศมะเขือเปราะมะเขือยาวผักกาดหอมผักบุ้งจีนพริกขี้หนูนะครับหรือว่าพริกชี้ฟ้าก็ได้นะครับ นี่แหละครับช่วงปลายฝนละ ผักที่ปลูกได้ทั้งปีมีไหมมีครับ หนึ่งครับกวางตุ้ง ผักกาดหอม ผักตังโอ แตงโมครับผักชีหอมแบงถั่วฝักยาวบักมะละบักบัวบักฟักเข้านี่แหละครับใส่ลงไป อันนี้คือปลูกได้ตลอดปี มาดูเทคนิคสำคัญในการปลูกผักตามฤดูกาลนะครับ ฤดูร้อนนี่ค่อนข้างจะร้อน ก็ร้อนแหละครับ <laughs> แล้วก็มีความชื้นในอากาศน้อยมากทำให้น้ำที่รด ให้พืชเนี่ยมันก็ระเหยหนีเร็ว พืชโอกาส สูงมากนะครับแดดเผาแดดไหม้จนใบเหลืองสิ่งสำคัญก็คือควรดูแล การปลูกพืช ในฤดูนี้ ก็คือการให้น้ำเป็นพิเศษมันร้อน และควรหาฟางนะครับมาคลุมดินมาคลุมหน้าดินไว้เพื่อไม่ให้น้ำระเหย เร็ว ทำให้น้ำ ลึกลงสู่รากของพืชได้นั่นเอง อันนี้คือการปลูกพืชฤดูร้อนเราก็มีเทคนิคนะครับหาฟางหาหญ้ามาคลุมดินไว้ ใกล้ๆต้นไม้ที่เราปลูกนะครับใกล้ๆพืชผักที่เราปลูก รดน้ำลงไป มันก็เปียกดีนะฮะ ถ้าเปียกแล้วนะครับน้ำมันก็จะซึมลงสู่รากได้ถ้ามันเหยระเหยหนีเร็วๆมันก็ไม่ได้ไปไหนแล้วครับ มันแห้งหมด เรียนรู้กันไปนะครับอ้าวหมดเวลา ขอบคุณชาวนาที่ปลูกข้าวให้เรากินรักเธอประเทศไทยผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยจากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ